เฮกันไป 6 คู่เน้นๆเลยนะครับเมื่อวานเนี่ยเฮกันไป 6 คู่เน้นๆเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมนะครับ กับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลค่ำคืนนี้ครับก็ต้องบอกว่าหนาแน่นน่าสนใจนะครับมีหลายลีกหลายคู่นะครับที่น่าติดตาม นะครับแล้วก็ผลงานเมื่อวานนะครับถ้าใครได้เข้ามาติดตามในครอบครัวเนี่ยโอ้โหได้เฮกันไป 6 คู่เน้นๆเลยนะครับเมื่อวานเนี่ยวางไว้ให้วิเคราะห์เจาะลึกไป 7 คู่นะครับในครอบครัวชนะไปถึง 6 คู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ยังมีโครงการ 3 รอบดึกกับรอบเช้าอีก 2 โครงการนะครับเมื่อวานก็มาให้กันแบบสวยๆแล้วนะครับส่วนวันนี้นะครับไม่อยากจะให้ทุกคนใครที่ยังไม่ได้เข้ามาติดตามกันเนี่ยไม่อยากจะให้พลาดจริงๆนะครับเพราะว่าตัวเลือกวันนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีหลายลีกหลายคู่ที่ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกให้ด้วยนะครับและในส่วนการอัปเดตตารางโอเวอร์ครึ่งแรกนะครับวันนี้วางไว้ให้ในโน้ตครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งหมด 30 คู่ด้วยกันนะครับรวมไปถึงบอลไววันนี้ครับไม่ว่าจะเป็น J League 2 บอลจีนนะครับหรือว่าไทยลีกนะครับพร้อมโครงการวันนี้ลงไว้ให้ในโน้ตครอบครัวแล้วนะครับและเดี๋ยวหลังจากที่จบบอลไวแล้วนะครับจะมีอัปเดตรอบดึกไว้ให้อีกนะครับก็จะลงให้เป็นช่วงๆ FC ทุกคนครับสามารถเข้ามาติดตามกันได้นะครับผมขึ้นทางเข้า ID ที่หน้าโปรไฟล์ทักกันเข้ามาได้แล้วก็ตอนนี้มีถ่ายทอดสดให้รับชมดูฟุตบอลกันด้วยนะครับอ่ะฝากไว้หน่อยแล้วกันครับ ส่วนวันนี้ครับพาไปเจาะลึกไทยลีก 3 คู่ครับวันนี้เรามาดูบอลไทยบ้านเราดีกว่านะครับตอนนี้กำลังเข้มข้นน่าสนใจด้วยนะครับแล้วก็เป็นนัดแรกของฤดูกาลนะครับคู่แรกครับวันนี้จะคิกออฟในรอบเวลา 6:30 นนะครับสุโขทัยวันนี้ครับที่จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของ BG นะครับ BG เนี่ยต้องกล่าวอย่างนี้ครับว่าปีซีซั่นที่แล้วนะครับช่วงปลายปีนะครับ ปลายฤดูกาลเนี่ยผลงานดีขึ้นตามลำดับนะครับเริ่ม กลับเข้ามา มีมาตรฐานที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็นักเตะแกนหลักเนี่ยนะครับอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเจชนาทิพย์วิทยาศิลป์แดงดานะครับก็ วันนี้ขุมกำลังของ BG ต้องบอกว่าตัวหลักอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับส่วนทางด้านของสุโขทัยเจ้าบ้านเองนะครับเกมนี้ก็มีทางด้านของปีโป้ซีโร่ฉัตรทองนะครับจิตปัญญาที่สุดนะครับตัวหลักวันนี้ก็น่าจะพร้อมนะครับแต่จอมาโจ้เนี่ยก็ต้องมาเช็คดูว่ายังไงนะครับวันนี้นะครับความได้เปรียบนะครับในเงื่อนไขของสื่อแล้วเนี่ยนะครับเขามองว่า BG นะครับคุณภาพนักเตะยังเหนือกว่านะครับอยู่ราวๆประมาณครึ่งช่วงตัวด้วยกันนะครับคือเอาง่าย BG เนี่ยตอนแรกไม่ถึง1ช่วงตัวครับตอนนี้มันไหลขึ้นนะครับก็แน่นอนว่าคุณภาพนักเตะของ BG ดีกว่าทางด้านของสุโขทัยอยู่แล้วเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วครับ2นัดที่เจอกันมาเนี่ย BG ชนะทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับเกมนี้ความได้เปรียบอยู่ที่ BG นะครับสุโขทัยเนี่ยจะเป็นBG เนี่ยบอกเลยว่าประมาทสุโขทัยในบ้านไม่ได้นะครับเพราะว่าสุโขทัยในบ้านเนี่ยคือจุดเด่นของเขาอยู่แล้วเกมนี้นะครับผมมองว่า BG อาจจะชนะได้แต่อาจจะยากหน่อยไม่น่าจะกินสุโขทัยง่ายๆครับคิดว่า3แต้มอ่ะ BG น่าจะเบียดได้ในเกมนัดแรกนะครับแต่คู่นี้ถ้าอยากจะให้มองเนี่ยผมอยากจะให้มองเป็นบอลโอเวอร์มากกว่าผมคิดว่าประตูคู่นี้น่าจะเกิดขึ้นมีถึง3ประตูด้วยกันนะครับส่วนคู่ที่2นะครับ ระยองนะครับจะเปิดบ้านนะครับเจอกับทางด้านของการท่าเรือครับโอ้โหวันนี้การท่าเรือไปรับน้องใหม่ถึงบ้านเลยนะครับ ระยองเองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนว่ามีการเสริมทัพกันเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็เลื่อนชั้นขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าวันนี้เจอกับทีมแข็งแกร่งอย่าง การท่าเรือเนี่ยจะน้อยหน้าไม่ได้นะครับโค้ชอ้นเองก็ไม่น้อยหน้าครับวันนี้มีการเสริมทัพเข้ามาเยอะเช่นเดียวกันนะครับโอ้โหผมมาดูในเรื่องเกมรุกของการท่าเรือแล้ว เสริมเข้ามาเยอะเหมือนกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดูมุนย่าจากบุรีรัมย์นะครับมีอิฟาฟันดี้แนวรับจาก BG นะครับ มีทางด้านของบรินผาลาวนี้ก็พร้อมตัวหลักนะครับมีพีรดลฉ่ำรัศมีจากบุรีรัมย์ด้วยนะครับในแดนกลางนะครับขุมกำลังวันนี้นะครับโอ้โหการท่าเรือโค้ชอ้นจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับถึงแม้ว่าเจอกับน้องใหม่ก็ไม่ประมาทวันนี้เงื่อนไขการท่าเรือได้เปรียบนะครับตอนที่ผมดูตอนแรกเนี่ยนะครับครึ่งช่วงตัวตอนนี้ปรับไปเกือบหนึ่งช่วงตัวแล้วนะครับบอลคู่นี้ผมบอกได้เลยว่าแม่รับน้องใหม่วันนี้นะครับไปเยือนถึงที่เนี่ยน้องใหม่คงจะ ไม่ยอมง่ายๆแน่นะครับผมมองว่าบอลคู่นี้ในเงื่อนไขแล้วเนี่ย การท่าเรือมีโอกาสเก็บ3แต้มได้นะครับแต่ว่าอยากจะให้คนทุกคนไปติดตามในเงื่อนไขโอเวอร์ดีกว่านะครับผมคิดว่าประตูคู่นี้น่าจะมีกันเยอะอยู่แล้วเพราะว่าเป็นบอลเกมรุกด้วยกันทั้งคู่ครับนะคิดว่าน่าจะไล่กันมันส่วนคู่ที่3คู่สุดท้ายครับหนองบัวพิชยะครับจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของบุรีรัมย์วันนี้ดูแล้วเป็นงานยากแน่นอนนะครับหนองบัวที่จะมารับมือกับบุรีรัมย์ ก็ต้องอย่างนี้ก่อนนะครับว่า บุรีรัมย์เนี่ยนะครับในเรื่องขุมกำลังเนี่ยนะครับโอเคว่ามีนักเตะก็ออกไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า โดยคุณภาพแล้วบุรีรัมย์ก็ยังคือบุรีรัมย์วันนี้เจอกับหนองบัวเนี่ยแต่ถ้าดูตามหน้าเสือในเงื่อนไขที่เขาตั้งมาเนี่ยบุรีรัมย์ได้เปรียบค่อนข้างเยอะครับจาก1ช่วงตัวตอนนี้ไหลขึ้นไปเรื่อยๆแล้วผมคิดว่ามันก็ยังแรงอยู่ในเกมนัดแรกนะครับเพราะว่าเกมนัดแรกมันเป็นงานยากอยู่แล้วถึงแม้ว่าหนองบัวเนี่ยผลงานแบบว่าจะตุ้มๆต่อมมาก็จริงแต่ผมคิดว่าบุรีรัมย์วันนี้น่าจะเบียดได้นะครับคิดว่าน่าจะเก็บ3แต้มได้แต่บอลคู่นี้ผมอยากจะให้ทุกคนมองเป็นบอลโอเวอร์ครับเพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยจุดเด่นคือเรื่องเกมรุกนะครับหนองบัวเองเนี่ยแน่นอนว่าในบ้านเกมรับยังคงมีปัญหาอยู่นะครับก็คู่นี้คิดว่าโอเวอร์น่าจะเหมาะสมที่สุดละนะครับสำหรับ3ทีมวันนี้นะครับผมมองเป็นบอลโอเวอร์ซะส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าจะเลือกคู่ใดคู่หนึ่งเอามาติดตามเนี่ยวันนี้นำว่าโอเวอร์การท่าเรือผมว่าเงื่อนไขกำลังสวยเลยนะครับไม่ถึง3เกือบ3คู่นี้น่าติดตามที่สุดแล้วครับแล้วก็ถ้ามองเป็นเรื่องหน้าบอลคิดว่าทีมเยือนวันนี้จะเก็บ3แต้มได้ทุกทีมครับโชคดีทุกคนครับ